โยไปไหนวะ
โยอยู่แต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว
เฮ้ยทำไมเสียงน่ากลัวจังวะน่ะ
ถ้าเพื่อนโยอ่ะไอหญิงนะเนี่ยถ้าจะถามโยก่อนยิงได้เปล่า ถ้าเราไม่ยิงมันจะยิงเราก่อนเลย
กุ๊กไอ้กุ๊กไอ้กุ๊ก เพื่อนผม
ตัวละครก่อน
ที่หญิงโยนะ
เออกุ๊ก
และไอ้ KITT คือใคร
ไม่รู้ว่าถ้าแคนทีอะไรสองอ่ะใช่เพื่อนผม
แคน Z อ่ะ ZA อ่ะ ZE
กุ๊กกุ๊ก
ไอแคน
ไอ้กุ๊ก ตำรวจขั้นสองชื่ออะไรหญิงใช่ป่ะ
หญิงนะใช่เปล่า จะได้ไม่ยิง อะไรวะ
ชื่อ ยูเอโก้ใช่ป่ะเนี่ย
เราเหรอ
เออ
นี่เอาก่อนนี้ไป
ยิงหน้าเดี๋ยวเราไม่ยิงนะกุ๊กวิ่งมาเลย
เจมานี่
เดี๋ยวเราไม่ยิงกุ๊กวิ่งมาหาเราเลย
เอ้ยมีแคนเซ็กซี่ด้วยไหม
แล้วพี่โยยิงเราอีกเมื่อกี้
ไม่พี่โยไม่อยู่พี่โยไปไหนไม่รู้ไม่ยิงแล้วมาเหอะ
เซิร์ฟนี้มีแคนเซ็กซี่ด้วยใช่ไหม
มี
เฮ้ยเฮีย
โยยิงเกิดเลยหนาวะ
ตอนนี้พี่อยู่ไหนอ่ะ
เกิด อยู่บนเขากุ๊กมาดิ
แนวอะไรแนวอะไรเข้าแคนก่อนแป๊บนึง
05
เข้ามารับผมก่อน
เอ้ยใครใครชื่อ G R G R G อ่ะ
ผม
หันไปดูข้างหลังดิหันไปดูข้างหลังดิมีคนอยู่ แคนม่วง
ที่ใส่ไปเต็มแม็กเมื่อกี้ทำไมมันไม่ตายเจ
ผมว่ามันต้องโปรเทคอยู่พี่
เข้าไปรับยังเข้าไปรับยัง
ผมเดี๋ยวออกไปรับแล้วครับเอ้ยนี่ใครเข้ามาเยอะแยะเนี่ย
เนี่ยผมเข้าแนว5แล้วอ่ะ
แล้วไมแคน
รับแคนแล้วออกเกมก่อนนะถึงจะเห็นอ่ะ
ครับ
เฮ้ยยังไง
รับแคนแล้วออกเกมก่อน
เดี๋ยวดูก่อน
เกมแล้วเข้าใหม่
เดี๋ยวดูก่อนว่าเกิดไหน ว่าแหลกเปล่า
แล้วยิงอะไรอ่ะ
สองหรือวิ่งไปให้กูใส่เต็มแม็กเมื่อกี้
แตกตื่นยิงเล่น
ขอแม็กหน่อยขอแม็กหน่อยไม่มีแม็ก
แม็กอะไรครับ
.05เอ้ยแม็กอันอื่นอะแม็ก1308อะไร
แดงนี้
308อ่ะ
308
ผมเหลือแม็กเดียวคุณจะเอาแม็กอะไรผมจะเอาแม็กอะไรผมไม่รู้คุณใช้ปืนอะไร
มี107ป่ะล่ะ
มีเอานี่ไปอะไรกันใช้อยู่มีบอกเดียวเอานี่ไป
โอ้เกิดล่างสุดเลยอ่ะ
แล้วนี่
ผมเกิดล่างสุดอ่ะ
อีกแม็กนึงเนี่ย
น่ารักมากเกิดล่างสุดเนี่ย
เฮ้ย มีน้ำอยู่ขวดหนึ่งคนละอึกมา
คนละอึกเลย
เอาคนละอึกพอแล้ว
ขวดหนึ่ง1 ลิตรคนละครึ่งลิตรคนละสัก30 มิลใช่ไหม
เซิร์ฟสองว่างใครดิมาเซิร์ฟสอง
เอ้ยเซิร์ฟ5ก็ไม่ค่อยมีคนแล้วข้างล่างอ่ะ
พี่นึกว่าเล่นอยู่เหรอ
เล่นเซิร์ฟเขาอยู่
หา
เดี๋ยว
เขาสามไม่เก็บมา
ผมเอาแม็กมันออกผมเอาแม็กมันออกอะเอาปืนทิ้งไว้
ปืนเอาแต่แม็กอย่างเดียวใช่ไหม
แม็กผมมี1 2 3 4 5 6อันละ
ผมนึกว่าจะเอาปืนไงผมเลยทิ้งปืนจะถอดแม็กออกเดียว
บนเขาเซิร์ฟห้าเมื่อกี้ไม่ตายใช่ไหม
ใครเกิด
ใครครับ
ตายแล้วตายแล้ว
ใครตาย
ตายหมดใช่ไหม
มันตายแล้วบนเขาไม่มีใครแล้ว
ไม่มีใครแล้วเขาอ่ะ
มันจะมีข้างล่างมั้ง
คุมแล้ว
อย่าประมาทนะ
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าอันนี้จะเกิดที่ไหน
เดี๋ยวเช็คเขาก่อนเช็คเขาก่อน
เช็คแป๊บเบดิสไป
เช็คเขาก่อน
เดี๋ยวดูนะว่าตัวนี้เกิดไหนดูก่อนนะ แนว5กันหมดเลยใช่ป่ะ
พี่ทำไมพี่ถึงกันเถอะ
ไม่ใช่พี่จะดูก่อนไอ้ดูแมปก่อนว่าอยู่ใกล้เปล่าจะได้ เจเจ
ผมรับเข้าแขนนะ
ชื่อกาสัตว์
เอาออกก่อนเลยออกเกมก่อน
ไม่ต้องออกเกมก็ได้คือเข้าไปในเกมแล้วค่อยดิฟออก
ดิฟเข้าใหม่มันก็ไม่เห็นมันดีอยู่ดีอ่ะ
ไม่เห็น
เห็นเหรอ
เห็นโอ้ยถนนสาย25ว่ะ
ได้ยินไหม
นี่กล้องส่องไกลแล้วนะ
คนที่อยู่บนเขาของนี่มีอยู่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผม
ของไม่มีแล้วของไม่มีแล้วบนเขาของไม่มี
เฮ้ยไอ้บนยอดเขาระวังหลังมีคนเกิด
เฮ้ยยังไงตรงไหน
มันอยู่ข้างหลังน่ะเห็นไหมน่ะ
เฮ้ย
ไหน
เห็นไหมเห็นปะแขนม่วงอ่ะเพิ่งดิเข้ามาเพิ่งดิเข้ามาไหนไม่ได้อยู่ข้างเขาน่ะมันเพิ่งดิเข้ามา
เห็นแล้วเห็นแล้วจะยิงแล้ว
มันวิ่งกลับแล้ววิ่งกลับแล้วมันดิมันมี
แบงค์ได้ยินบอยยัง
ผมตามไปยิงได้ป่ะ
โอเค
ไป
ยิงเลยตามไปยิงเลย
มีสกาก็ตามไปเลยเดี๋ยวผมตามข้างหลังไป
มันยืนดิมันยืนดิโว้อะไรวะน่ะมันยืนดิออกไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วผมว่านะวิ่งออกไปหลบแล้วขนาดนั้นออกไปยัง
เฮ้ยล่วงว่ะ
ไม่
ปืนล่วงอยู่เนี่ย
อยู่บนเขากุ๊ก
ล่วงเหรอ
ปืนล่วงอยู่เนี่ย
เอาต้นไหน
ดูดิ
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ใครยิงตายวะเมื่อกี้เสียงอะไรรัวขนาดนั้นเลยวะ
ผมไม่ได้ยิงนะผมไม่ได้ยิงนะ
ผมยิงไป2 นัดอ่ะไม่รู้ล่วงหรือเปล่า
เมื่อกี้เสียงใครยิงปืนรัว
ผมไม่ได้ยิง
2 นัด
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
R93 อ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงข้างล่างครับตุ้ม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 อะไรเนี่ยอะไร
เซิร์ฟอะไร
มึงไม่ต้อง
พี่
ชั่วโมงเลย
เดี๋ยวผมไปดูถนนสาย25ก่อนนะว่าของมัน drop เปล่า
เฮ้ยระวังนะไอ้02เกิดแล้ว
อะไรมึง
02เหรอ
021G อ่ะ
ผมอัดคลิปอยู่นะ
มันต้องตายไปได้จ้าพี่ตายไปน่าจะ
คลิปอยู่เนี่ย
ผมอัดคลิปอยู่ผมอัดคลิปอยู่
ไอพี่เสื้อผ้าพี่
เออกุ๊ก
นายดับอีกแล้ว
เดี๋ยวดูชื่อเลยใครยิงเราเดี๋ยว
นายดับอีกแล้ว
กุ๊กอยู่ตรงไหนกุ๊ก
ด้านล่างล่างเขาล่างเขา
นาย
บอกด้วยนะ
นายก็ต้องดับดิ
เฮ้ยแคนแดงอ่ะยิงนะเดี๋ยวอ่ะ
แคนเซ็กเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ฮะ
แคนพีทูเอฟ
เฮ้ยมีคนไม้ก็บนเขาเห็นไหมน่ะยืนข้างเห็นไหมน่ะหัวโดอยู่น่ะ
ไหน
ไหนเห็นไหมน่ะ
เออไอ้เหี้ย
ที่เรายิงไว้นะ
นี่มันแคนแอดมินเหรอ
นอนหมอกนอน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 
เฮ้ย
นอนนอนนอน
แคนม่วงแคนม่วง
มีใครอยู่ไอโคป่ะพี่
ตัวไหมอีกฝั่งนึง
มัน
ข้าง
ดิดออกแล้วดิดออกแล้ว
มึงยืนตีอย่างนี้ทำตีทำ
เอ้าเฮ้ย
ดิดออก
ดิบเลย error report
เฮ้ย
เฮ้ยใครยิง snipe อ่ะ
แบบ error
ไอ้แคนน้ำเงินแคนน้ำเงินอยู่บนเขา
ใครอยู่ไอโคบ้างครับเนี่ย
เฮ้ยเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วลงหลังเขาแล้ว
ไอโคนั่นแหละครับ
ดิดเข้าไปยิงให้
ผมก็เขาอีโคอ่ะใครยิง snipe
ไม่รู้วิ่ง
ไอ้เหี้ยแม่งดิดออก
เฮ้ยเฮ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง
มันโดนหรือไม่โดน
สเปกเซอร์ห้าป่ะ
ด้วยอ่ะเออ
ตายเหรอ
หลุดด้วยอ่ะ
อะไรแม่
ไออยู่ snipe เมื่อกี้ป่ะ ผมอยู่เอ็นสเปกเซิร์ฟ5เอโคอ่ะอีโคครับ
หลุดตายอีกแล้ว เซ็งว่ะ
เอ้าหลุด
ตัวชื่อรับ
โกสหมายถึงใครเนี่ย
เดี๋ยวอย่าไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวก็โดนยิงหรอก
โอ้ยเจอ snipe ใครอ่ะ
ไอตัวทูเนี่ย
ผมชาร์จแล้วมันตายแล้วมัน
น้ำเงินแม่ง
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ไอ02ป่ะ
เออนั่นแหละตายแล้วตายแล้ว
02
ตายแล้วตายแล้ว
พวกพี่อยู่เขาอีโคนะครับ
พี่อยู่ไหนพี่
อยู่บนเขาอีโคกุ๊ก
เอ้ยผมอยู่อีโคเอ็นสเปกเซิร์ฟ5ครับ
มีปืนมันใช้ปืนอะไรวะอาร์3เมื่อกี้
มันเอา M107 มา
พี่อยู่ไหน
เฮ้ย
บอกอยู่บนเขาอีโคกุ๊ก
เฮ้ย
เฮ้ยหลัง
เจไปเก็บ R93 อยู่ข้างหลัง
หลัง เขาเห็นไหมน่ะมัน
มีตายอ่ะ
ถอยก่อนถอยก่อน
พี่หนึ่งอยู่ไหนพี่หนึ่ง
.50 เต็มตรงนี้
พี่นิกอยู่ไหนครับพี่นิก
อยู่ถนนสาย25
ผมอยู่ตรงอีโคอ่ะ
โอ้โหอยู่
เรียบร้อยจริงว่าตายฮะ
สเปกเตอร์วิ่งมานี่แล้วอ่ะ
โอ้ใครยิงใครยิง
ไม่ใช่อีกฝั่งนึงไม่ใช่ตรงนี้หรอก
พวกพี่
เฮ้ยมันเดินมาหาแล้วมันเดินมาหาแล้ว
มันรู้ดีดูท่าแล้วเอาดูแป๊บแป๊บดีออกไปแล้ว
พวกพี่อยู่เขาอีโคกันมาเนี่ย
อยู่อีโคเลย
ก็เดินขึ้น
อยู่ไหนตอนนี้เรามาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้ว เฮ้ยยึดตำรวจยึดตำรวจยึดดาวยึดดาวเขียวดาว
ชื่อตัวอะไรครับเยดเหรอ
เฮ้ย ยศดาวเขียวนะเฮ้ยใครยิงวะเดี๋ยว
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเย็ดเย็ดเย็ด
เฮ้ยหลุดเลย
พี่เย็ดพีเย็ดพีอ่ะเย็ดพี
เออ
หลุดเลยของเยอะไอ้ตรงนี้ของเยอะไหมวะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ตรงไหนหลังเขาตรงนู้นมา
นี่เรา
เฮ้ย เอาไม่บอกเลย
ตรงเขาหิมะป่ะ
อ่าฮะ
ของพี่เองของพี่เอง
วิ่งเข้าไป error เลย
เออ
พี่ครับ
ตายเมื่อกี้
โอ้แม่งเกือบตายผมเจ็ดอันหน้าไม่ตายก็มีไป
เซิร์ฟห้าพวกพี่อยู่ไหนกันนะครับ
ยอดเขาครับ
ผมอยู่เขาอีโค
โดน1 N1
ดู
ล่วงเลยเมื่อกี้สองนัด
ก็ใครน่ะก็
เปิดอะครับ
พี่เดี๋ยวเข้าไปแล้วเจ
ก็ตัวใครวะ ขอญาตหน่อยดิ
ขึ้นไปคงจะต้องตายแน่ๆ
ขอญาตหน่อย
ผมอยู่ข้างล่างเขาอะพี่
ปืนพกยิงตายเปล่าวะ
ดีมาก
ถ้าพี่เทพจริงพี่ก็ยิงตายแล้ว
ฮะ
ไหนพีวะ
ถ้าเทพจริงก็ยิงตาย
จ้า
มาเลยเอามาเลยเอามาเลย
นี่เราอยู่ก็กอเนี่ยตอนเนี้ย
เอ้ยผมไม่มีลูกจุด50อ่ะผมอัดคลิปอยู่นะ
ผมมีเดี๋ยวผมให้
เจอยู่บนเขาอยู่ใช่ไหม
เก็บของเมื่อกี้
เฮ้ยมีคนขึ้นมาคนขึ้นมา ขอแคนเรา
แคนผมเลย
แคนหนึ่งเก้า
แคนพี่
ผมไปเสื้อลายทหารนะใครเห็นก็
เฮ้ย skin เกิดแล้ว skin เกิด skin เกิด skin เกิดหนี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 
เฮ้ยนั่น
แคนว่ะ
ที่นี่เกิดบ่อยมากเลยนะ
มามันเกิดแล้วมันเกิดแล้วเก็บของดิเกิดแล้วเก็บของดิของเยอะเนี่ย
มันจะหล่นใส่25ไม่
เฮ้ยเราใครวะ
เอาเลย
เฮ้ยโดนยิงไอ้เหี้ยเอ้ย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ผมเองปะเนี่ยผมปะเนี่ย
บอกแล้วว่ามีคนเกิด
ผมเสื้อลายทหารนะพี่ผมอยู่เขาอีโคเซิร์ฟ5ครับ
แล้วไม่ใช่ clan ใช่ไหมเนี่ย
ผมไม่ได้อยู่ใน clan
ตัวชื่อโก๊ตอะตัวชื่อโก๊ตเขาบอก
ผมชื่อโกดอะโกดมอเตอร์
เข้า clan ก่อนดิผมสับสนว่ะ
ยิงไม่ถูกเลย
ไม่ใช่ clan เรานี่หว่า
เอ้ยทำไมมันแดงวะ
แคนแดงเหรอ
ดิสก่อนดี
ก็นี่ไงไอ้ เย็ดอะไรน่ะ
ครับผมมาเหรอ
ยิงไม่
เจอแคนม่วงอ่ะข้างหลัง
แคนม่วงถอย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  มันเพิ่งเกิดเหรอ
เพิ่งเกิด
เฮ้ยถอยก่อนเถอะ
นี่ผมนะนี่ผมนะ
ข้างหลังนะข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยพี่วิ่งไปเนี่ย
เดี๋ยวก่อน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 
ผมมาแล้วอยู่ด้านล่าง
ข้างหลังตรงนี้เลย
ไหนพีวะนี่พีฮะ
มันขึ้นมาแล้วมันเดินขึ้นมาแล้วมันเดินขึ้นมาแล้วเดินขึ้นมาแล้ว วางด้วยมันเดินขึ้นมาแล้ว
ไหนไหน
มันยิงเมื่อไหร่เดี๋ยวช่วยมันยิงเมื่อไหร่เดี๋ยวช่วย
ของเก็บไว้ยัง
มันไฟแป๊บออกไปแล้วเดี๋ยวเปล่า
แม่งน่าเกลียดอ่ะพวกเนี้ย
มันเก็บของแล้วแม่งก็ดิฟออกแม่งมันตีน เก็บของไปด้วย
เราไม่เก็บไว้หมดแล้วของ
เก็บไว้ยัง
แคนฟ้าเลยโลลังเกอร์แคนฟ้าได้บังเกอร์
สกินเกิดสกินเกิด
เรียบร้อยไม่เอา
เอ้ยไผ่ก็เข้าหลบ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 อยู่นั่นเรา
เนี่ยมันมาเก็บของไอ้เนี่ย
แม่งเก็บของไปหมดแล้ว
เลินในซ่า
จริง
ลวงนะลวงนะ กินตายใช่ไหม
ตายแล้วตายแล้ว
กูลงเล็งรอไว้เลยยิงเมื่อไหร่ตายกูเมื่อนั้น
แล้วมาชิดเลยก็ อะไรมีจะไฟแป๊บออกไปเหรอตายหายมีไฟแป๊บไปเหรอมีของอะไรบ้างมั้ย โอ้ยแต่ว่าพยาบาลติดพยาบาลก่อน
มันเหลือ CO2 ให้กูอ่ะไอ CO1 ให้กูอันเดียว
มีแม็ก M1 ไหมแม็ก M1 อยู่นะ
มีของอะไรบ้างไหม
มันเข้ามาเก็บเพียบเลยอ่ะตัวเนี้ย
ไหนว่าแม็ก M1 อ๋อมันอันนี้มันที่มันเก็บทั้งนั้นเลยใช่ไหมนะกล้องอะไรกล้องทางไกลเก็บก่อน
ของเยอะปะเฮฟวี่ตกปะ
เมื่อไหร่แอดมินมันจะแก้ไอ้นี่วะไอ้เหี้ยไอ้ที่
แป๊บนึงเดี๋ยวมันก็แก้แล้วไอ้
ดิสออกไงเหี้ยกูมันรำคาญชิบหายเลยเข้ามาเก็บของ
ไอ้ดิสมี protect ยิงได้ยิงได้นี่น่าเบื่อ
มันเขากลัวคนแหลกไงคนแหลกอ่ะ
โอ้
เขากลัวกัน
มันแบบว่ามันเกินไปอ่ะ
ไอ้มี protect ไม่เท่าไหร่ไอ้ไม่เท่าไหร่ไงหมายถึงมี protect แล้วแม่งยิงได้อะเนี่ยคือปัญหา
อ๋อเออใช่
ไอพีโอจะแก้แค้นพีโอ
ใครจะแก้แค้น
ไอ้วอลเกอร์5เนี่ยมันไส้แม่งยิงกูเมื่อกี้บอกแล้วว่าบอกตั้งนานแล้วว่าเราเกิดด้านหลังแม่ง
มีปืนบ้างไหม
ไอ้มีไอ้นั่นอยู่ไอ้ตัวอะไรนะ
ไอ้วอลเกอร์5มายิงเลยไอ้วอลเกอร์5เอ้ยไอ้เหี้ยนี่เกิดอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่เกิดไอ้เหี้ยนี่เกิด
เฮ้ยใครม่วงใครม่วงใครม่วง
ไม่รู้ใครไม่รู้ใครยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ รอเลยรอก่อนเลยรอก่อนเลยรอก่อนเลย
ไอ้แขนม่วงไม้ก็
รอยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
ไอ้แขนม่วงไม้ก็ที่เดิม
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้รอก่อนรอ
อ้าวชิป
หนีก่อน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 
หมดลูกหมดลูกหมด ลูกหมด
มันตายยัง
ตายแล้ว
ลูกหมดละ
กระเป๋าไม่เห็นดอกเลยวะ
มีใครมีนี่ป่ะ ซีแม็กอะมีซีแม็กป่ะ
ไม่ได้พกมาเลย
มีซีแม็กบ้างไหม
ผมไม่มีครับผมเพิ่งได้
ลูก
เฮ้ยแคนเขาบนยอดเขา
ไม่มีปืนไม่มีปืนขอปืนบอกนึง
เฮ้ยแคนเขาบนยอดเขาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เห็นแล้วแล้วแล้ว
ไอ้ดิดออกแล้วดิดออกแล้วดิดออกแล้วมันยิงทีเดียวดิดออกเลย
เฮ้ยคิตตี้ผมรู้จักนะ
มีปืนป่ะ
เออคิตตี้
ตี้
ยิงทำไมอะคุณโย
คิตตี้ผมรู้จัก
เพื่อนคุณไม่ใช่เหรอแคนเพื่อนหญิงจะอะไรเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้เรายิงไปแล้วเขากลางหัวเว้ย ไม่รู้ตายไหมนะเรายิงแล้วกลางหัว
ไม่มีปืนเลยเหรอเนี่ย ตายแล้ว
ใครเอาเจ
เฮ้ยแป๊บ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 ไอ้02 02มาแล้วที่เดิมเลยฝั่งเดิมเลย
นี่ใครเนี่ย
ไอ้คิตตี้เห็นแค่1911
ฝั่งเดิมเห็นแวบเห็นหัว
ปืนก็บอก
แค่1911ตะเกีย
มาเอานี่มา
ปืนอะไรก็ได้เร็ว
เออ
ไม่มีเลยเนี่ย
เฮ้ย VIP มันยอดเขา VIP มันยอดเขา
ยอดเขาแล้วยอดเขาแล้ว
ตัวเปล่าเลยเว้ยระวังเราลูกกองมา
VIP โปเอ้ย PI
โอ้ด้วยเหรอ
ไปแล้ว
ดิดออกแล้วเฮีย
เฮ้
ยไอ้02ที่เดิมมัน02ฝั่งเขานู่นน่ะฝั่งตรงข้ามแล้วที่เดิมน่ะยิงตายแล้วรอบนึงอ่ะเห็นหัวแค่นี้
มันกดดิสออกไงวะกูกดไม่เป็นวะสอนกูหน่อยดิ
มันกดยังไงวะดิสออก
แม่งดิสแป๊บเดียวเองอ่ะ
ไอ้02ฝั่งนู่นน่ะข้างหน้าเนี่ยฝั่งขี่ม้าข้างหน้า
เฮ้ย
วิชาดิแป๊บเดียว
ผมชาร์จให้ผมชาร์จให้
วิชาดิ
ผมชาร์จให้มันดิสเลยอ่ะ
มันยังอยู่มันอยู่
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
มันรัวเลย
อีกแล้วครับท่าน
ไปยิงเลยไปยิงได้เลยมันเฮ้ยมันระวังมันเล็งรอนะ
ตัวแตกตัวแตกแล้วตกแตกแล้วแตกแล้วตายแล้ว
ตาย
02
02มันมาบ่อยที่ไหน
มาเอาปืนกระเป๋าเกาะ
โอเคปืนอะไร M1
M107
ไม่ใช่
ใครชื่อไอ
ผมเก็บมาแล้ว M
อยากได้ M07
ปืนมันนะปืนมันนะ
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
เอากระเป๋าใหญ่ไปเก็บด้วย
รู้หมอกก่อนแล้วมันเอา M1 มายิงเหรอ
M107 ครับ
มีกระสุนป่ะมีกระสุนป่ะขอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่โปรนะเว้ย1 EP เนี่ย
เอาไปแม็กหนึ่งพอเนี่ยนี่ไง
ไหนอะอยู่ไหนอะ
เสื้อผ้าเสื้อผ้าเสื้อผ้า
มี2แม็กเองอ่ะ
พกมาทีละน้อย
มีน้ำน้ำมากวดเลยเจไหม
แม่งลงทุนซื้อเกิดว่ะเลย
น้ำอ่ะ
น้ำหรอไม่มีไม่
ซื้อมาอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
แต่มีน้ำเพียบ
ไม่ใส่
เดี๋ยว
นามิชชั่น
เดี๋ยวแม่งเอาคืน
ทำมันบังเกอร์ใครตั้งว่าหนาเอ้ยไอ้เหี้ยนี่เกิดแล้วไอ้เหี้ยนี่เกิดแล้วตอนแคนฟ้าแคนม่วงแคนม่วงเกิดในบังเกอร์
ที่เดิมมาดิแทนฟ้าที่เดิมมันก็เกิดอยู่หลายหลังตรงที่ที่02ตาย
แคนโม่ใหม่แล้วแคนโม่ใหม่แล้ว
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
มันคิดที่ใกล้ๆเลยด้วยเนี่ยอยู่ข้าง
เดี๋ยวกูเอาปืนอย่างเดียวไปดีกว่า
ยิงกูดิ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 
ปืนก็มีปืนแล้ว
ยิงกูดิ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 
ไม่ใช้ไป
ยิงกูดิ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 
ทำลูกเบิ้ลนะเรื่อง
โอ้ไอ้เหี้ยกา
รู้เลยรู้เรื่อง
อีกแล้ว
เฮ้ยสกินมาแล้วสกินมาแล้วสกินมาแล้วไอ้สกินมาอีกแล้ว
ผมถ่าย
ผมถ่ายอยู่ผมถ่ายอยู่
ถ่ายคลิปมัน
เฮ้ยถังแตกใครยิงถังแตก
ไหนวะ
ใครยิงอะไรอะ
ใครยิง
ใครยิงอะไร
เจที่เดิมเมื่อกี้
เสียงเอส
ที่เดิมเมื่อกี้หลังเขาอ่ะ
ไหนวะ
ดิเปียงตัวชื่ออะไร
โดน
เฮ้ยยิงอะไรยิงอะไร
โดนมีตัวอยู่ไม่ตายวะ
ตรงไหนวะ
ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยต้นไม้เนี่ย
เห็นแล้วแล้วแล้วหลังต้นไม้อุ้ยอุ้ยใครมาทุบไอ้เหี้ยใครมาทุบไอ้เหี้ยไอ้พี ไอ้สัตว์มันไหนวะ
ทุบเร็วว่ะ
เอาไอ้
ทุบเร็วว่ะ
แม่ทุบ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 ล่วงเลย
เจอทุบรวยป่ะเจอทุบรวยป่ะ
ทุบรวย เก็บของเก็บทนายให้ผมนะ
เฮียเลย
เดี๋ยวซื้อเกิดก่อนเอาไม่ไหวแม่งมาตุ๊บตุ๊บตุ๊บล่วงเลย
เฮ้ย
เอาไปใช้ตีอ่ะ
เฮ้ย
เก็บไว้ยัง
ที่นี่เกิดมาอีกแล้วนะ
เก็บไว้ผมเลยนะ
เฮ้ยไอ้ what the fuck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 
แม่งมาไม่ตั้งตัวเลยไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ยิงหน่อยดิยิงหน่อย
ไอ้สัตว์
มันดิ้นมาตอนไหนไม่ได้สังเกตเลยฮะ มาถึงทุบทุบ
ไหนวะ
ตายปะ
กันเหลือนะครับ ไอ้กระบอกอะ
เฮ้ยโป
ล่วงเลยเหี้ย
เฮ้ยยิงเอ็มเด็ดอัดหน้าแล้วไม่ตายว่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเอาเปลี่ยนผมไปเอาปืน
โต้ซื้อเกิดอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
ใครเก็บของใครเก็บของแล้วมั้งใครเก็บของ
เฮ้ยตาย
อะไรวะ
ใครเก็บของ
ตายที่ยิงตาย
ตายหมดแล้วเจทำไงดิดออกไหม
เฮ้ยอย่าเก็บของอย่าเก็บของอย่าเก็บของเฮ้ยอย่าเก็บของ
ใครยิงตายคิตตี้เหรอ
เฮ้ยของอย่าเก็บของจะเกิด
คิตตี้เพื่อนโยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย
มันไอคิตตี้เป็นคนยิงนะเว้ย
เอ้ย
ไม่ยิงนะ
อะไร
ไอ้ดิบออกไปแล้วดิบออกไปแล้ว แคนฟ้าดิบออกไปแล้ว
อย่าเพิ่งขึ้นไปก่อนอ่ะกูไม่บอกกัน40
ตังได้ต่ำกว่า100
แคนฟ้าดิบออก
ตัวนึงกำลัง
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
วิ่งไปเซิร์ฟเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยใคร
ทำไมมาเยอะอยู่มะ
มันมาทุกทิศเลยว่ะ
ดูไม่ถูกเลยใช่ไหม แกโดนค้อนรัวก็เจ็บแสบพอแล้ว ไอ้ไม่ใช่ค้อนไอ้กระบองไม้อะ ตุ๊บตุ๊บ
มาเป็นบอลเหรอ
ไม้เป็นบอลไม้เป็นบอลเป็นไม้
ผมอัดคลิปอยู่อะผมอัดคลิปอยู่นะ
โคตรเหี้ย
เก็บของไปดิเก็บของ
ไปนี่อันนี้ไปที่กู
เดี๋ยวผมเข้าไปเอานะเดี๋ยวผมเข้าไปเอานะทิ้งไว้ผมนะ M1 แล้วก็แม็ก9แม็ก
เก็บได้ไหมของเนี่ย
เก็บมาไว้ในนั่นได้ไหม
เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย
ใครเนี่ย
ใครเนี่ย
เพื่อเรา
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
เยอะสนับ
เฮ้ยในห้องในใครเข้าไหมแต่ใน6 เดย์ก็มานะ
เฮ้ย ใครช่วยเคลียร์คนในห้องเลยดิกูงงหมดแล้วอ่ะ
6 เดย์มันทำอะไรอ่ะ ตายป่ะ
เด้งเลยอ่ะ
6 เดย์มันทำอะไรอ่ะในห้องเราเนี่ย ไหนๆมีอะไรผมวะเนี่ย
นู่นไง
เกาะอยู่ไหน
ล่วงเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวเกิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่านี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
ยิงได้
อยู่นี่ตรงนี้เห็นผมไหมข้างล่างเนี่ย
เสริมหน้า ไม่ใช่กูก็โดนยิงนี่ ยิงมันมามันดิเข้ามันดิแล้วก็มันเข้ามาก็มันยิงนัดนึงแล้วก็
มันกลับมาที่เดิมมันกลับมาอีก
เฮ้ย
ไอ้เกาะนี่
ใครยิง snipe รัววะโอ๊ย
ข้างหลังไอ้คิตตี้มาข้างหลังคิตตี้มาแล้ว
นี่ใครเนี่ย
ข้างหลังคิตตี้มาแล้ว
แดงแดงอ่ะ
มันเขาเล้าอะไรเข้ามาแล้วยิงนัดนึงก็ออก
จีบเลย
เฮ้ยข้างหลังคิตตี้มาคิตตี้มาใจเย็น
หมดแล้วว่ะใครเป็นใครงงหมดแล้วว่ะ
เฮ้ยเราเข้านะเราวิ่งขึ้นเขานะ กู
ว่าแคนแดงยุบไปอยู่911ดีกว่า กูงงนะเนี่ย
งงหมดแล้วอ่ะ
อะไรนะ
เฮ้ย
ใครเป็นใครงงหมดแล้ว
ดูหลังด้วยดูหลังคิตตี้อยู่ข้างหลัง
แคนม่วงกูยิงหมดแล้วแคนแดงกูไม่ยิงเลย
แคนม่วงแคนเทายิงแม่งไปเลยคิตตี้อยู่ข้างหลังเนี่ย
กูงงเลยแหละ
ระเบิดเครื่องแม่งเลยสัตว์
ใครนอนตายอยู่นี่วะไอ้สัตว์
ไม่ยอมออกเดี๋ยวใครตามตายแล้ว แคนม่วงเพื่อนเราไม่ใช่เหรอไอ้คิตตี้ได้ออกไปแล้วคิตตี้ได้ออกไปแล้ว เหลือไอ้ Wi-Fi ใช่ไหม
เฮ้ยพี่โย
อัดไว้แล้วครับ
โอไว้แล้วใช่ไหมเจ แม่งโดนรอบกัดชิบหาย
โอ้
เฮ้ยเรามาแล้วเรามาแล้ว
แม่งมาทุกทิศเลย
เฮ้ยใครมา
เรามาแล้วมาแล้วเราฟังหน่อย
มาอยู่แคนผมเหอะ
เก็บของเก็บของ
ไม่ไหวแล้ว
เลยเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว ใครเป็นใครก็นั่งหนาไม่รู้
เฮ้ยเสียงใครยิงอะไรกัน
เฮ้ยใครเก็บใครยิงวะ
ไม่มีไม่ใช่แคนแดงไม่มีชื่อแคนม่วงกูยิงหมดอ่ะ
ไปแคนฟ้าใครดูเข้ามาแล้ว
เฮ้ยโดนหมดเลยโดนหมดเลย
เออ
แล้วทำไมไม่เก็บไอ้นี่ไว้สักกระบอกหนึ่งวะ
เออ
คนน่ะ
ลูกเบิ้ลไงล่วงไปซะเบิ้งลูกเบิ้ลในตา
แล้วคนไม่มีใครเก็บเลยอ่ะ
เกลียดชิบหายเลย
สกรีนมันเข้ามาใหม่
ไอดอลกูแต่แรกนะสัตว์
ตังหมดดี
สกรีนน่าเกลียด
เขาหลังแม่งชอบเอานี่สักตัวนึงนี่มีแต่
แค่เราเกิดแค่เราคนนะแค่เราไปช่วย
สกรีนนั่งเกียร์นะดิเข้ามาแล้วก็ยิงอีกอ่ะเอ้าไม่หาย
กูขอยาหน่อยนี่มีไหม
แค่เราไปคนหนึ่งนะแค่เรามาแล้ว
โอ้ซื้อเกิดอย่างเดียวเลยวันนี้ แจกตังค์มาซื้อเกิดนะ
มีพันหมดพันเอาง่ายๆจริงไหม
เฮ้ยเอางี้ไหมเราดิสไป save ของกันดีกว่า ให้มันเวอร์เล่นนี่ เออไอ้เหี้ยยังอยู่อย่างงี้แม่งของหายหมดว่ะ
ข้างล่างข้างล่างเจข้างล่างตรงนี้เจ
ไม่ไหวอ่ะ
ของคนนึง
พังแล้วเนี่ยบอก
เอ้ยแคนแดงแคนแดง
เฮ้ยเนี่ยใคร
กันปะแคนแดงพวกเราปะ
แคนเรา
พี่ยกปืนไปหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้อุตส่าห์เอากลไปให้เยอะแยะ
VP ก็
เฮ้ยใคร snipe รัว
รัวผมไงลูกซองลูกซอง
เฮ้ยเฮ้ยมีฟันรัว
มีฟันรัว
โอ้โหเฮียสุดยอด
เฮียตายเลยเฮีย
ลงแล้ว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 
เห็นบ้างอ่ะเห็นบ้างอ่ะ เลย
VP ขวานรัวไป
ไอ้ดีไม่ใช่แคน111